เจ้าของขายเอง ขายที่ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ที่ดินติดถนนลาดยาง 400 เมตร เป็นเอกสิทธิ์ นส.3 ก จำนวน 465 ไร่ และเป็นบพท.5 อีก 203 ไร่ ที่ดินตั้งอยู่ที่หลักกิโลเมตร 27 ทางหลวงชนบทหมายเลข 3001 พนมทวนบ่อพลอย ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จากมอเตอร์เวย์ บางใหญ่กาญจนบุรี ไปถึงที่ดินประมาณ 136 กิโลเมตร ทำเลสถานที่ใกล้ที่ดินแปลงนี้คือ มหาวิทยาลัยรามคำแหง จังหวัดกาญจนบุรี โลตัสห่างไปประมาณ 3 กิโล แล้วก็น้ำแร่โซดาบ่อพลอยห้วยกระเจา ขายไร่ละ 180,000 บาท น้ำไม่ท่วมอยู่เนินเขา ติดต่อเจ้าของเบอร์นี้ 0804593888